เขาว่าอะไรก็ว่ากับเขาไปเอา ไม่ว่าเราไม่ได้ไปตำหนิติเตียนหรอกแม่หมายถึงพวกเรานักบวชนักภาวนาเนี่ย ไม่ได้ตื่นตามมงคลตื่นข่าวใดๆทั้งสิ้นทางโลกเขามันก็ต้องเป็นอย่างนั้น โลกรู้จักโลกไหม คำว่าโลก คือหมู่สัตว์มันต้องตื่นตามกัน ได้ยินไหมไอ้ที่ กระต่ายตื่นตูมอ่ะ กระต่ายตื่นตูมมาตื่น มันนอนกระต่ายตัวนั้นมันนอนหลับอยู่ มันมีต้นตาลอยู่ในนั้นน่ะอยู่ใต้ นั่นน่ะ แล้วก็นี่มาลูกตาลน่ะมันหล่น มาถูกก้านมันนั่นแหละ มันลงมาถึงพื้นดินกระต่ายมันนอนหลับอยู่ตุ้มลงมา โอ้โธ ไปใหญ่แล้วคราวนี้โอ้แผ่นดินถล่ม <laughs> ไปหาสัตว์อื่นตื่นตามกันไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อย เยอะเต็มไปหมดเลยแผ่นดินถล่มอ่ะ กระต่ายตัวนั้นมันไม่ได้พิจารณาอะไรไง ไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้พิจารณาพอได้ยินเขาว่า แผ่นดินถล่มก็ไปเลยคราวนี้น่ะวิ่งตามกันไปขบวนพอไปถึงราชสีห์ทีคราวนี้ ท่านก็ถามอ้าวถามมันเป็นยังไง มันตื่นขนาดนี้นะพาไปดูที่มันที ตรงที่มันแผ่นดินจะถล่มว่า <laughs> ดู ก็เห็นลูกมะตูมมาแล้วมันหล่นลงมาถูกก้านตาล <laughs> เห็นไหมอ่ะ นี่ไม่ได้พิจารณาตื่นตามกันไป มันไม่ถูกต้อง พิจารณาอย่างพวกเราเนี่ยมันใครเขาจะว่าไงอยู่ที่ไหนมันก็อยู่เฉยๆมันไม่เห็นจะตื่นอันนั้นอันนี้เลย ได้ยินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรไอ้ที่ มงคลตื่นข่าวเนี่ย คนบุญเกิดตรงนั้นนะ เดี๋ยวพญานาคโผล่ตรงนี้นะ เดี๋ยวก็ไปอันนั้นอันนี้นะ เราก็ตื่นกันอยู่อย่างนี้นะ แล้วก็หลั่งไหลกันมาจนไม่มีโรงแรมไม่มี ที่จะพักกัน รถ ก็ไม่มีที่จะจอด เพราะหลั่งไหลกันมาเต็มไปหมด ทำให้เมื่อไหร่พระอริยบุคคลเกิดขึ้น อุบัติขึ้น เราตื่นตรงนี้ต่างหาก เราอยากกราบอยากไหว้เราอยากจะเห็นเราอยากประพฤติปฏิบัติตาม นี่ถ้าตรงนี้นะใช่เลย มันไม่ใช่อย่างนั้นดิอันนี้ตื่นนะแต่มีน้อยมี ไม่ใช่ว่าไม่มีรู้ว่าพระอริยะบุคคลอยู่ตรงไหน อยู่ในป่าในเขาลึกมากขนาดไหนในถ้ำในเหวไกลขนาดไหนคนที่มีบุญญาวาสนาคนที่มีปัญญา เข้าไปถึงแน่นอน เขาไม่ทิ้งอันนี้ไปแน่ๆ ไปกราบไปไหว้ แล้วเอาคำสอนของท่านมาประพฤติปฏิบัติ นี่อันนี้ตื่นแบบนี้เนี่ยใช้ได้ ไอ้ตื่นว่าคนบุญเกิดตรงนั้นอันนั้นเกิดตรงนี้อันนี้เกิดตรงนั้น พญานาคโผล่ตรงนั้นแล้วก็ไปแล้วคราวนี้เนี่ย ได้ยินว่า ตรงนั้นเขา ผีเจ้าเข้าทรงอย่าง แม่นยำไปไหลไปจนไม่มี ที่รถจะจอด เอา อันนั้นหมอดูแม่นๆไปอีก เต็มไปหมดเอา นี่เขาว่ามันได้กำลังใจตรงไหน เราเซ่อต่างหาก ไม่ใช่กำลังใจ รู้จักไหมเราเซ่อ ดูที่เราเนี่ยดูตัวเองเนี่ย ความคิดของตัวเองมันถูกต้องไหมดูกาย ดูวาจา ดูใจของเรา มันทำผิดหรือมันทำถูก นี่ จะให้ใครมาดูให้คะเนี่ย เราเป็นคนดูเองแหละดูกายดูวาจาดูใจของเราขึ้นมาว่ามันถูกต้องไหม มันผิดศีลผิดธรรมหรือเปล่า มันมีการทานให้ทานรักษาศีลภาวนาหรือเปล่า มันคิดถูกหรือคิดผิด ดูตรงนี้ต่างหากเอาดูนี่เขาเรียกว่าหมอดูเลย ดูพระพุทธเจ้าดูแบบนี้นี่พุทธสาวกสาวิกาท่านดูแบบนี้นี่ ไม่ดูแบบอื่นเนี่ย อันนี้ตื่นตามให้เขาดูให้เอ๊ะ มันจะไปดูแม่นๆตรงไหนอ่ะ มันดูตาม โหราศาสตร์ตามคัมภีร์ ตามตำรา เขาดูตามกันแล้วไปศึกษามาแล้วก็บอกต่อกันไปเรื่อยๆเพราะนี่สถิติที่เขาเก็บไว้นั่นแหละ เขาว่าตามสถิติต่างหาก จะให้เขารู้จริงๆเขารู้ได้มาจากไหนอ่ะ มันถึงจะรู้ไม่ใช่พระพุทธเจ้านี่นะ ไม่ใช่พระอรหันต์นี่นะ มันจะไปรู้ได้ไง ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เนี่ยใช่เลย ไม่มีคำว่าผิด แต่ท่านไม่พูดท่านไม่ใช่หมอดูนี่ ท่านจะพูดทำไมอ่ะสิ่งไม่ควรพูดเก็บไว้ รู้แต่ท่านนั่นแหละ เก็บไว้ไม่บอก ถ้าบอกแล้วตื่นกันไป ตื่นของภายนอกนะ ถ้าตื่นให้กิเลสความโลภ ความโกรธความหลงราคะ โทสะโมหะ นั่นเอาตรงนี้สิ ให้มันลดลง ให้มันรู้แจ้งเห็นจริง เราจะได้ไม่ตื่น อันนี้เราตื่นนะอันนี้ราคะก็ยังมีโทสะก็ยังมีโมหะก็ยังมี มันก็ตื่นตามเขาสิคราวนี้เอาตรงนี้ออกแล้วไม่ตื่นเลย พระพุทธเจ้าของเราตื่นไหม เอาฟังสิ พระองค์ตื่นหรือเปล่าพาลูกพาเต้าพุทธสาวกสาวิกาตื่นอันนั้นตื่นอันนี้หรือเปล่า ไม่ได้ตื่นเลยเห็นไหม นะโลกธรรมแปดพระองค์ก็รู้เท่าทันมันหมดแล้ว วางได้หมดแล้ววางใจเป็นกลางหมดแล้ว จะตื่นอะไรพวกเรามันตื่นโลกธรรมแปดตื่นอยู่อย่างนี้แหละ มันไม่รู้มันวางใจเป็นกลางไม่เป็น เมื่อวางใจเป็นกลางเป็นแล้วไม่ตื่นอะไรใดๆทั้งสิ้น นะ เราได้ฟังพระสัทธรรมอันประเสริฐแล้วเรารีบประพฤติปฏิบัติไม่ไปดูที่อื่นแล้วดูกายดูวาจาดูใจเจ้าของนี่แหละ มันคิดดีหรือเปล่า มันพูดดีหรือเปล่า มันทำดีหรือเปล่า มันถูกอย่างนี้นะคือบัณฑิตแน่ๆแหละ ไม่ใช่เป็นคนพาลแหละ คนพาลเราคิดไม่ดีเลย คิดอะไรก็คิดไม่ดีพูดอะไรก็พูดไม่ดีทำอะไรก็ทำไม่ดี ไม่ถูกต้องบัณฑิตท่านทำถูกหมดเลย ท่านถึงไม่ตื่น ให้ท่านผิดได้ยังไงอ่ะท่านรู้หมดแล้วอ่ะก็ฟังแต่ว่ารู้สิ ทางนั้นจะว่าตรัสรู้ได้ไงอ่ะ พวกเราก็ตรัสรู้เราก็เรียกว่าตรัสรู้บรรลุธรรมเนี่ยอันเดียวกันแหละ ถ้ามันรู้แล้วมันจะตื่นเต้นอะไรมันไม่ตื่นเต้น อยู่อย่างเงี้ยอยู่แบบพอดีพอดีไม่ขึ้นไม่ลงไม่สูงไม่ต่ำไม่ไปไม่มา เอาสิ อันนี้แหละเทศของพระพุทธองค์ท่านไม่ได้ให้เราดูไปไหนนี่เราตีให้มันแตกสิ คำว่าพุทธศาสนา ถ้าบอกว่าพุทธมณฑลเราก็ดูได้ คือ กว้างศอกยาวาหนาคืบนี่นะเป็นพุทธมณฑลไหม เอาดู ให้มันรู้แจ้งเห็นจริงในตรงนี้สิ ไม่ได้ดีไม่ได้มากมายมากมหาศาล <laughs> ไม่ได้ออกไปตรงไหนนี่เอา ใครอยากดู แตกจากส้น จากปลายผมลงมาถึงส้นเท้าจากส้นเท้าไปถึงปลายผม ในด้านหลังอ่ะ ด้านข้างซ้ายขวา อ้าว ด้านหน้าเอาดูเข้าไป ตีเข้าไปคราวนี้นะ เอาให้มันรอบดูที่อาการ32อ่ะมันอยู่ตรงนี้อ่ะ ตีตรงนี้ออกหมดแล้วรู้ตามความเป็นจริงหมดแล้วว่าอะไรมันทุกข์มันก็เกิดขึ้นที่ มันก็เกิดขึ้นจากเขายึดมั่นถือมั่นอ่ะทุกข์อะไรมันเป็นทุกข์อ่ะ อะไรมันเกิดขึ้นมา ที่เรา ไม่ใช่เรื่องของธรรมมันเป็นเรื่องของกิเลสแยบขึ้นมารู้หมดเลยเนี่ย เอาตรงนี้สิเอามันของใครของเราก้อนใครก้อนเราอยู่นี่น่ะ ตีมันให้มันแตก พี่นามันรู้เขาเรียกว่าพุทธมณฑลของพุทธศาสนาเนี่ยมันอยู่ที่นี่กว้างศอกยาวานาคืบเนี่ยตี ให้มันแตก ด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาของเรา มันจะไปไหนคราวนี้น่ะมันก็ต้องรู้แจ้งหมดสิ อันนี้มันไม่รู้แจ้งสักทีเพราะเราไม่เคยพิจารณามัน จิตส่งออกนอกตลอด ไปเลยเตลิดเปิดเปิงไปเอาอันนั้นเป็นอย่างนั้นอยู่ตรงไหนตื่นไปแล้วเอ้าอันนี้เป็นยังไงเนี่ยไปตรงไหนบ้างเอาตื่นไปแล้ว กายวิเวก เอามันเข้าไป หลีกเล้น จะอยู่ตรงไหนของพวกเราเป็นลูกผู้หญิง กายวิเวกคืออยู่ในที่กุฏิของเราแหละ มีทางจงกรมมีที่นั่งสมาธิภาวนา เอาแล้วขึ้นแล้วกายวิเวก เป็นยังไงหลังจากนั้นก็จิตวิเวก อุปธิวิเวก ไปหมดเลยคราวนี้นะรู้แจ้งเห็นจริงกิเลสตายเรียบไม่มีเหลือ เหมือนเราหลีกเล้นอยู่ภาวนาอย่างต่อเนื่อง ดูในนี้แหละ อย่างที่พูดเมื่อกี้นี่กว้างศอกยาวานะคืบนี่แหละ เราตีมันไม่แตกเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าจะเป็นของสวยของงามอันนั้นก็งามอันนี้ก็ดีอันนี้ก็สวยวิปลาสไปหมดแล้ว เราเลยไม่รู้ของจริงสักที ธรรมของพระพุทธเจ้าชี้เข้ามาให้เรารู้ของจริงมีแต่ของปฏิกูลโสโครกเน่าเปื่อยหน้าขยะแขยง ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ถาวรไม่นาน ไม่ถึง100 ปีพังทลายแตกสลาย อย่าอายุมากมายขนาดไหนก็ต้องตายเหมือนเดิม ก็ต้องแก่ก็ต้องตายเหมือนเดิมอายุมากมายขนาดไหนก็ช่าง อายุ1 ขวบ2 ขวบหรืออยู่ในท้องตายมันก็ตายเหมือนเดิม อายุมากมายขนาดนี้ก็ต้องตายเหมือนเดิม มาพิจารณาไปตรงนี้ดิ เราหนีได้ไหมล่ะเราหนีไม่ได้อะสิขณะที่เราหนีไม่ได้ ก็เราก็ยังโง่อยู่เราว่าเราหนีไม่ได้ทำไมเราจะหนีไม่ได้ พระพุทธเจ้าพาเราหนีอยู่ ไม่ใช่ไม่พาเราหนีพาเราหนีอยู่ คำสอนของพระองค์กังวานขึ้นมาให้พวกเราได้ยินได้ฟังอยู่ตลอดเวลา ฮะกังวานขึ้นมาแล้วตลอด เราไม่ฟังเฉยๆ แล้วฟังแล้วฟังพร้อมปฏิบัติพร้อมสิเขาถึงจะว่า มันเป็นมงคลเกิดขึ้นกับเราอยู่ตลอดเวลาพอได้ยิน คำสอนของพระพุทธเจ้ากังวานขึ้นมาเราปฏิบัติกลับมาพิจารณาเลย ยึดมั่นถือมั่นนี่เอาพิจารณามันยึดอะไร ตัวสมุทัยนี่มันคืออะไรสาเหตุที่มันเกิดทุกข์เพราะอะไร พิจารณามันเข้าไปสิ มันไม่มากนี่นะคำว่าอริยสัจสี่มันก็มีสี่อย่างเอง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแน่ ทุกข์เกิดขึ้นเราไม่เคยกำหนดรู้มันเลยเราเลยไม่รู้ ทุกข์เกิดขึ้นก็ร้องไห้เฉยๆคือมันทุกข์มากๆก็ร้องไห้ ร้องไห้ไปแล้ว มันแก้ได้เหรอมันแก้ไม่ได้ ร้องไห้มันแก้ได้ไหมมันแก้ไม่ได้ ปัญญาสิพิจารณาเข้าไป สาเหตุมันเกิดทุกข์เพราะอะไร นั่นตัวสมุทัยแล้วค่ะเนี่ย เอาตรงนี้สิพวกเราถ้าเรารู้ตรงนี้แล้วมันจะไปตื่นกับอะไรอ่ะ มันจะทุกข์มากทุกข์น้อยในร่างกายเนี่ยมันทุกข์อยู่ในร่างกายเนี่ยก็ทุกข์ภายนอก มันทุกข์อยู่ในจิตใจนะคือภายใน มันก็ดันออกมาจากภายในภายในนั่นแหละมันถึงออกมาภายนอก
ในเรื่องของร่างกายถ้าร่างกายมันเป็นไข้มันเจ็บไข้ได้ป่วยมันเป็นอะไรก็ช่าง มันไม่รู้เรื่องของมันว่ามันเป็นอะไรแต่จิตใจนั่นสิ มันเอามาแล้วมันยึดมั่นถือมั่น
กลัวตายไปแล้ว เจ็บก็เจ็บมากมายเหลือเกินเพราะใจนั่นแหละ มันรู้แต่ใจไม่ ได้เป็นอันเดียวกันกับทุกข์นะทุกข์มันเกิดขึ้นขนาดไหนมากมายขนาดไหนมันก็ไม่รู้เรื่องว่ามันเป็นทุกข์หรอกมันเป็นธาตุไม่รู้ไง เวทนามันเป็นนามธรรมเป็นธาตุไม่รู้ สัญญาก็เป็นนามธรรมเป็นธาตุไม่รู้เช่นเดียวกัน สังขารวิญญาณเหล่านี้ธาตุไม่รู้ทั้งนั้นแหละ ธาตุรู้มีอันเดียวคือตัวจิตนั่น มีอันเดียวอันที่ตายไม่เป็นก้าวไปถึงมรรคผลนิพพานได้คือตัวจิต แต่พวกเราจิตของเราเดี๋ยวนี้มันมีของสกปรกโสโครกเข้ามาเจือปน เขาเรียกว่าอวิชชา มันมาแทรกแซงอยู่ในจิตของพวกเราเนี่ยเหมือนพระอาทิตย์พระจันทร์ส่องแสงสว่างจ้าอยู่ตลอดเวลาแต่ก้อนเมฆมันไม่ปิดบังนั่นแหละเขาเรียกว่านั่นเมื่อกิเลสมันเข้ามาในจิตของเราเป็นงั้นแหละ มันไม่ได้อยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวมันก็เคลื่อนหนี นี่ก็เช่นเดียวกันกิเลสมันไม่ได้อยู่ถ้าอยู่กับเราตลอดเวลาก็ตายสิคราวนี้มันเกิดตลอดเวลาถ้าว่าความทุกข์เกิดตลอดเวลาไม่เคยหยุดเลย เป็นยังไงคราวนี้ตายสิ ความสุขเกิดขึ้นแล้วก็ไม่หนีเลยอยู่งั้นแหละ มีไหมอ่ะมันไม่มี ไม่ว่าอะไรก็ตามมันไม่มีอะไรเที่ยงแท้ถาวร มันเปลี่ยนแปลงให้เราเห็นมันเคลื่อนออกเคลื่อนเข้าอยู่งั้นนะ นี่คือกิเลส ราคะตัณหามีอยู่ตลอดหรือเปล่าอ่ะ มันไม่มีมีขณะที่มันเกิดนั่นแหละ เห็นไหมอ่ะ เราเห็นอยู่อย่างนี้ทำไมเราจะฆ่ามันไม่ได้ เรารู้ความจริงมันเกิดขึ้นมัน ขณะที่มันเกิดขึ้นเราต้องมีสติมีปัญญา มันเกิดขึ้นแล้วเราไม่มีสติมีปัญญาเราก็เท่านั้นแหละปล่อยให้มันเหยียบย่ำทำลายอยู่งั้นแล้วสติปัญญาก็ไม่มีไม่รู้กูจะเอาออกแบบไหนร้องไห้ไปเลยมันทุกข์แบบไหน คือเอาน้ำตามา ร้องไห้มันก็ไม่ได้ผลได้ประโยชน์อะไรมันแก้ไม่ได้ เห็นไหม พระพุทธเจ้าเราไม่ได้สอนอย่างนั้นนี่ สอนให้เราใช้สติปัญญาพิจารณา สาเหตุที่มันเกิดทุกข์มันทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วกำหนดรู้มันอยู่ รู้ตามความเป็นจริงอยู่ เพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าตัวว่าตนพระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ว่างมันสิขันธ์ทั้งห้าไม่ใช่ตัวตนแหละ เอามันปาเข้าป่าให้หมดสิปัญญามีเท่าไหร่เอามันออกมาใช้ความหมายปัญญามันอยู่ในจิตเนี่ยเอามันออกมาพิจารณาอย่าขี้เกียจขี้ค้าน การอยู่ๆจะให้ปัญญามันเกิดเองไม่มีทางอ่ะ ใครบอกว่านั่งสมาธิแล้วถอนออกมาปัญญาจะเกิดเอง หรืออยู่ธรรมดานี่ปัญญาจะเกิดเองมันเกิดไม่ได้หรอก เกิดจากการพิจารณาไตร่ตรองใคร่ครวญต่างหาก นี่คือปัญญา ถ้าเราอยู่ๆนั่งซื่อบื้ออยู่เฉยๆเข้าสมาธิไปแล้วกูก็นั่งซื่อบื้ออยู่งั้นแหละถอนออกมาก็ซื่อบื้อต่ออยู่งั้นแหละ ไปมาก็เข้าไปอีกปัญญาเลยไม่ออกมาใช้สักที กิเลสมันไม่ไปแตะต้องมันเลยมันไม่ระคายเคืองมันด้วยไม่ถลอกปอกเปิกเลยแม้แต่นิดนึง ปัญญาถ้าเราตั้งใจพิจารณาเห็นของจริงที่มันกำลังทุกข์อยู่ตรงนี้มันเพราะอะไร ทำไมเรามายึดมั่นถือมั่นทำไมเราทุกข์เพราะ ความยึดมั่นถือมั่นทำไมเราทุกข์เหลือเกิน ถ้าเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกาย ปล่อยตาม ให้รู้ตามความเป็นจริงปล่อยวางอย่างพระพุทธเจ้าบอก มันจะทุกข์ตรงไหนอ่ะเราปล่อยวางดูสิ มันไม่มีตัวไม่มีตนอันนี้ไม่ใช่ปล่อยไม่ได้ยึดเหล็ก เอายึดหมดยึดอะไรบ้างดูในใจเจ้าของมันออกมายึดเรื่องอะไร โลภมันยึดหรือเปล่าโกรธมันยึดหรือเปล่าหลงมันยึดมาเขาเรียกว่า เห็นหมดเลยราคะโทสะโมหะมันยึดไหมมานะทิฏฐิมันมีเต็มอยู่หรือเปล่า ออกมาพิจารณานี่ปัญญามีมากๆเอาเลย ไม่มีถอยอ่ะเรื่องรู้อ่ะ อันนี้มันไม่รู้สักทีนี่ ความเพียรมันน้อยสติก็แทบจะไม่มีเลยเผลอทั้งวัน ไม่เตลิดเปิดเปิงไปเรื่องอะไรบ้างก็ไม่รู้ ขณะที่มันไปเราก็ไม่รู้จักด้วยซ้ำว่ามันออกไปแล้วเนี่ยมันเตลิดเปิดเปิงออกไปไหนไม่รู้อีกด้วยซ้ำ ทำไมถึงไม่รู้ก็รู้ได้ไงก็ตัวสติก็มันเผลอแล้วอ่ะ มันระลึกไม่ได้แล้ว ถ้าระลึกได้ปั๊บมันไม่ไปมันหยุด นี่ตัวสติมันอยู่ในกายในใจของเราตลอดเวลาพร้อมที่จะใช้สติ พิจารณาไตร่ตรองให้มันรู้ของจริง ธรรมพระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ที่อื่นนี่ นั่นจะบอกว่าพุทธมณฑลคือกว้างศอกยาวาหนาคืบนี่ อยู่ตรงนี้ต่างหาก มันจะหนีมากมายไปจากไหนอ่ะเอาตีมันเข้าไปพิจารณามันเข้าไป รู้ตามความจริงแล้วก็วางหมดก็พ้นทุกข์เท่านั้นเอง นี่ ไม่พ้นสักที เพราะเราไม่ได้เข้ามาอยู่ภายในสักที อันเตลิดเปิดเปิงออกไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ในเรื่องของกิเลสฟุ้งตลอด นิวรณ์ห้าออกมากลางกั้นกามฉันทนิวรณ์พยาบาทนิวรณ์ถินมิทธนิวรณ์อุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์ไปหมดเลยคราวนี้เห็นไหมเครื่องกลางกั้นมรรคผลนิพพานมันมากลางพึบหมดเลยห้าอย่างนี้จะลากมันออกแบบไหนอ่ะ ถ้าความเพียรของเราน้อยลากไม่ได้ ลากมันไม่ออกไม่ได้ มันกันไว้กันไว้กันไว้หนาแน่นมั่นคงทีเดียว เราจะทะลุกำแพงเพื่อ เครื่องกีดขวางกีดกั้นนี้ไปได้ไหมอ่ะ ได้สิ มรรคมีองค์8มีอยู่ศีลสมาธิปัญญาข้อปฏิบัติให้ถึงความพ้นทุกข์ มันลากออกได้ทั้งนั้นแหละมันจะหนาแน่นมั่นคงขนาดไหนพระพุทธเจ้าผ่านลากออกหมดแล้ว เครื่องกีดขวาง ไปได้อย่างแคล่วคล่องว่องไวทีเดียวใครมีปัญญามาก7 วัน บรรลุได้ ขนาดกลาง7 เดือน ขนาดอ่อน7 ปี นี่ลากออกแล้ว เครื่องกั้นมัน เห็นยังไงพวกเรา7 วันบรรลุได้ไหม ภาวนาอย่างต่อเนื่อง7 วันดูสิ มันจะเห็นผลไหมเห็น ยันได้เลยแม่นี่ยันได้จริงๆ7 วันอย่างต่อเนื่องเห็นจริงๆเราไม่เคยทำนี่ดิ7 วันอย่างต่อเนื่องอ่ะไม่กินไม่นอนดูสิ มันจะเห็นผลเห็นประโยชน์ไหม ไม่หนีจากอริยสัจสี่หรือสติปัฏฐานสี่เลย พิจารณาอยู่ในกายในใจนี่ไม่ได้ออกไปไหนจิตสงบแล้วออกมาพิจารณาอยู่ซัดมันอยู่เนี่ย พิจารณาสติปัฏฐานกายเวทนาจิตธรรม มันไม่หนีจากตรงนี้เลย ทำไมมันจะไม่รู้ทำไมมันจะไม่เห็นผลน่ะไอเราขี้เกียจเฉยๆความเพียรที่จะทำเนี่ยล้มแอะแอะแอะล้มคลืน หมอนกับเสื่อมัดติดคอไว้ นอนดีกว่ามันก็ล้มลงตรงนั้นไม่ต้องไปควานหานะหมอนกับเสื่อมันมัดติดคอไว้พ่อแม่ครูอาจารย์พูดอย่างนี้นี่ เราเห็นผลไหมลูกไม่ได้มัดเพราะลูกไม่ได้นอนหาเสื่อหาหมอนก็ไม่เจอ นั่นมันขึ้นมาแหละ ไม่ได้เอาเสื่อเอาหมอนมัดติดคอไว้เด็ดขาด ไม่ได้หาดู ไม่หา แล้วก็ไม่ได้มัด เนี่ยเห็นไหมเพราะเราไม่ได้กินไม่ได้นอนนี่นะ ความเพียรของเราจดจ่อต่อเนื่องนี้เนี่ยเราอยากพ้นทุกข์เรากลัว การเกิดกลัวการเป็น ไส้เดือนกิ้งกือ เป็นหมูเป็นหมาเป็นเป็ดเป็นไก่ช้างม้าวัวควาย สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเรากลัวสิ่งเหล่านี้มันทุกข์ ถ้าเราไม่กลัวเรา ก็อยู่ไปอย่างนี้แหละอยู่ไปกินไป ในวันหนึ่งวันหนึ่งไม่รู้เตลิดเปิดเปิงไปเรื่องอะไรนี่คือไม่กลัว รู้ไหม มันด้านไหม คำสอนพระพุทธเจ้าไม่เข้ามาเลยมันดื้อด้านหารธรรม มันจะทำสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน นั่นแหละเขาเรียกว่ามันด้านมันดื้อด้านจิตนี่มันด้าน เอาอะไรเข้ามาไม่ได้มันด้านแล้ว ลองดูสิ ฟันก็ไม่เข้าแล้วมันด้าน มันไม่ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยเนี่ย คนที่ตั้งใจมอบคำสอนพระพุทธเจ้าสอนอะไรมาปฏิบัติตาม ขันธ์ห้าเราวางทิ้งดูซิอย่างพระพุทธเจ้าสอนซิพ่อเราสอนอยู่ตลอดเวลาอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมันเมื่อพวกเธอไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าพวกเธอก็จะพ้นทุกข์ อย่างน้อยก็ก้าวเข้าสู่พระอริยบุคคลชั้นต้นได้ นี่ตรงนี้แหละอย่าไปยึดมั่นมันยึดขนาดไหนมันก็ไม่ได้มันเป็นอนัตตา รูปังก็อนัตตาอยู่แล้วขันธ์ทั้งห้าอนัตตาหมด นี่ พวกเราไม่ใช่ที่อัตตาอัตตาตัวตนของเราขึ้นมาหมดรูปก็เป็นเรา แม้ตั้งแต่รูปเสียงกลิ่นรสเหล่านี้ยึดเลก รูปดีก็ยึดรูปไม่ดีก็ไม่ยึด หรือไม่ใช่ไม่ยึดเลยยึดอยู่อันนี้มันไม่ดีก็ไม่ชอบนั่นก็ยึดแล้ว เสียงก็เหมือนกันเสียงดีก็ชอบเสียงไม่ดีก็ไม่ชอบยึดทั้งสองเงื่อน กลิ่นดีชอบกลิ่นไม่ดีก็ไม่ชอบยึดทั้งสองเงื่อน เพราะมันยังไม่ชอบอยู่ด้วยทั้งชอบทั้งไม่ชอบมีอยู่เขาเรียกว่ายึด ห้าอย่างนี้น่ะ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเหล่านี้เขาเรียกว่ากามคุณทั้งห้า ยึดแรกใครไม่ยึดไม่มี พระอรหันต์ท่านไม่ยึดพวกเรายึดหมด ชอบหมด เนี่ยเห็นไหมนักภาวนาพิจารณาเข้าไปสิ มันไม่ได้มากมายอะไรนักหนานี่นะ เราเห็นมันอยู่เรานอนเฝ้ามันอยู่จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนเฝ้ามันอยู่ตลอดเวลา มันไม่ได้ห่างจากพวกเราไปไหนเลย มันอยู่กับเรานี่แหละ ขันธ์ห้าอยู่กับเราหรือเปล่าตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่กับเราหรือเปล่าอยู่ที่ธาตุสี่อยู่กับเราหรือเปล่าอยู่สิเห็นไหมมันอยู่กับเราเดินไปไหนเคลื่อนที่ไปไหนจะหลับจะนอนจะเข้าห้องน้ำถ่ายหนักแต่ว่ามันอยู่กับเราตลอดแต่เราไม่เคยเห็นมันเลยเห็นไหม ดูดิทำไมไม่เห็นน่ะ เอาปัญญาเราไม่มีมันมืด มันมืดมันบอด เราเลยไม่เห็น ปัญญาเราส่องไปนี่นะมันจะเกิดความสลดสังเวชเบื่อหน่ายจะบังคับให้มันยึดมันก็ยึดไม่ได้ ขณะที่มันกำลังยึดมั่นถือมั่นมากมายขนาดนี้ จะให้มันถอนมันก็ถอนไม่ได้ถ้ารู้ตามความจริงหมดแล้วจะให้มันยึดมันก็ไม่ยึดเลยเพราะมันถอน นั่นพระอริยบุคคลท่านถอนไปแล้ว ถอนในกายได้แล้วก็ว่างแล้วคราวนี้ถอนในจิตอีกมันก็หมดเลย นั่น เอาตรงนี้สิใจกับธรรมเป็นเดียวกันแล้วจะมีอะไรอีกใครเห็นพระพุทธเจ้าก็เห็นตรงนี้แหละ เห็นธรรมเนี่ยเขารู้จักไหม เห็นอยู่เนี่ยอันกว้างศอกยาวาหนาคืบเนี่ย รู้แจ้งแทงทะลุหมดแล้วเลยไม่มีอะไรมีแต่ความว่างเปล่า มันมีอยู่ขนาดไหนมันก็ว่าง เพราะจิตใจไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่ยึดมั่นถือมั่น มันมีก้อนมาเดินไปไหนมาไหนมันพระพุทธองค์ก็มีสรีระของพระองค์ก็ยังไม่ได้ดับขันธ์ปรินิพพานแต่พระองค์ก็มีแต่ยึดไหมล่ะ จะยึดได้ยังไงก็รู้ตามความเป็นจริงมันวางหมดแล้วอ่ะ เนี่ยจะเดินไปไหนมาไหนมันก็ยังเดินอยู่ เหมือนเอาสมมุตินี่แหละยืมเอาสมมุตินี่แหละ พากินพานอนพาขาพาถาก็ยืมเอาสมมุตินี่แหละ แต่จิตบริสุทธิ์นั้นเป็นธรรมของพระพุทธเจ้านั้นไม่มี ท่านจะเอาอะไรมาทุกข์ล่ะคะเนี่ย ไม่มีนะ เอาตรงนี้สินักภาวนา ถ้าไม่เอาตรงนี้เราก็เตลิดเปิดเปิงไปในวันหนึ่งวันหนึ่งไม่เตลิดเปิดเปิงไม่รู้กี่เรื่อง มันเป็นแต่ความทุกข์มันประดังเข้ามา น่าสลดสังเวชกับตัวเองไหมอะ เฝ้าของดีอยู่เลยยังไม่เห็น ของดีกลายไปเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ กลายเป็นเรื่องของกิเลสเป็นของปลอม ของดีของแท้มีอยู่ก็ไม่เห็น มีแต่คว้าเอาของปลอมขึ้นมาหมด มันหลอกตาหลอกใจของเรานี่ของปลอมอ่ะ เราถึงชอบมันไง เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อมันกิเลสเนี่ย มันจะหลอกลวงต้มตุ๋นเราไปแบบไหนเราก็จะไปเชื่อมันจะไปหลงมันสิ พระพุทธเจ้าไม่ให้เราหลงนี่นะ มันว่าผมสวยอย่าไปเชื่อมันผมขนเล็บฟันหนังเหล่านี้มันบอกว่าสวยหมดอย่าไปเชื่อมัน มันเป็นของปลอมมันของสกปรกถ้างั้นอย่าไปล้างไปสระอย่าไปอาบน้ำ อย่าไปแปรงฟัน เนี่ย ถ้าว่าเชื่อตามมันน่ะ ตามกิเลสมันว่ามันสวยอย่าไม่ต้องอาบน้ำ มันว่าสวยนี่ ค้านมันเดี๋ยวนี้เลยค้านมันต่อมามันบอกว่าสวยมัน ถ้ามันสวยจริงๆไปล้างมันทำไม ไปอาบมันทำไมไปแปรงฟันทำไม ถ้ามันสวยจริงๆกิเลสอย่างนั่นเอาแค่นี้มันพลิกกลับขณะนั้นเลย มันไม่ได้พลิกไปไหนนะมันขณะนั้นเลยมันพลิกทันทีเลย ก็มันไม่สวยจริงๆนี่นะ แล้วคราวนี้เราอยากให้มันเป็นอย่างที่ใจของเราอยากให้มันเป็นอยากให้มีแต่ความสุขทุกข์ผลักหนีเลยมันทำไม่ได้ เห็นไหมเราจะผลักทุกข์หนีเราจะเอาแต่สุขได้ไหมไม่ได้เพราะอยู่ใต้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีอะไรเที่ยงแท้ถาวรเพราะไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอีกเละเอาวนมาตรงนี้ เห็นไหม พิจารณาอริยสัจสี่หรือสติปัฏฐานสี่อยู่ในนี้ วนเวียนอยู่ตรงนี้ เราจะไปไหนคราวนี้นะมันก็รู้ออกมาไม่วันใดวันหนึ่งก็รู้ตามความเป็นจริงก็ พลิกกลับมาเห็นของจริงขึ้นมาไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นอะไรอีกแล้วรู้ตามความจริงไปแล้วจบ มันเป็นไง โลภตายหมดแล้วโกรธตายหมดแล้วหลงหมดแล้วราคะตายหมดแล้ว โทสะตายหมดแล้วโมหะตายหมดแล้วมานะตายหมดแล้วทิฏฐิตายหมดแล้วหมดเลย เลยไม่มีคราวนี้เพราะขันธ์ห้าไม่มีไง ฮะไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขาเดี๋ยวขันธ์ห้ามันไม่มี ว่างหมดแล้วถอนคำว่าตัวว่าตนออกว่างเปล่าหมดแล้วจบ เป็นไง มันจบหรือเปล่า จบจริงๆงานทำหมดแล้วไม่ต้องทำอะไรอีกภพชาติขาดกระเด็นเชื้อแห่งการเกิดดับสนิทไม่มีเหลือ เอาแค่นี้